สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในช่องอวยนิยายว๊ายอุ้ยคือเราแบบไม่ได้เจอกันมุมนี้มันนานมาก นานมากๆแบบมากๆมากๆเลยนะคะจอก็จำไม่ได้แล้วว่าครั้งล่าสุดถ่ายมุมนี้ตั้งแต่ตอนไหนปีที่แล้วหรือเปล่าทำไมมันรู้สึกผ่านไปนานจังเลยอะคลิปนี้เนี่ยก็กลับมา comeback กับมุมเดิมนะคะ แล้วก็หวังว่าจะถ่ายทำได้อย่างราบรื่นนะคะ เนื่องจากว่าเวลานั่งอัดถ่ายตรงนี้ที่ไรเนี่ยเสียงรถที่ขับผ่านไปมามันจะเข้ามาตลอดเผื่อใครคิดถึงเสียงรถนะคะก็ โอ๊ยรู้สึกเหมือนได้ย้อนวันๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ทั้งๆที่แบบมันอาจจะเพิ่งผ่านไปไม่นานอะไรอย่างงี้คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เห็นชื่อคลิปแล้วแหละเนาะจอก็จะมารีวิวนิยายเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นนิยายที่อ่านจบไปนานมากแล้วเราอ่านจบเงียบๆด้วยแบบถึงว่าไม่ได้บอกใครหรือว่าคือแบบอาจจะมีคนรู้น้อยบ้างแต่ว่าก็ไม่เคยพูดว่าแบบอ่านจบมาก่อนนะคะ คิดไปคิดมาช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำคลิปรีวิวเลยอะไรเงี้ยก็เลยหยิบเรื่องนี้มารีวิวก่อนก็แล้วกันเนาะนั่นก็คือเรื่อง My Five Elements Are Short of You นะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้นั่นเอง ต้องหยิบบล็อกมาโชว์นี่ก็ มันโฟกัสหรือเปล่า นี่ก็เป็นบล็อกของเรื่อง My Five Element นะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์ iris นะคะ มีทั้งหมด 5 เล่มจบเนี่ยออกจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบล็อกก็สวยมาก เป็นบล็อกรูปแต่งงานนะคะ มีทั้งหมด 5 เล่มเดี๋ยวจอจะให้ดูทีเล่มเลยกัน คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอยากจะโชว์พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะโชว์พวกแบบของแถมหรือว่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่มันนานอะหาไม่เจอก็เลยจะโชว์เท่าที่หาเจอกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูปกเล่มหนึ่งกันก่อนนะคะ คนแต่งเนี่ยคือคุณซีจื่อซวี่แล้วก็คุณ rear เป็นคนแปลนะคะ คนไทยเป็นคนวาดปกด้วยนะ นี่ก็คือเล่มหนึ่งนะคะข้างในก็จะมีที่คั่นให้อันหนึ่งอย่างนี้ เล่มสองนะคะ ก็จะเป็นปกสีน้ำเงินนี้ คือจะจออะตั้งแต่เห็นปกเรื่องนี้แล้วก็แบบคือชอบมากชอบปกเรื่องนี้มากนะคะ มันดูมีความแบบดูมีความกราฟิกแต่มันก็สวยอะมันดูแบบเป็นปกแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เห็นแล้วก็รู้สึกแบบชอบอะชอบอันนี้ก็ปกสองนะคะ เป็นหน้าปกพระเอกเรา อันนี้ก็ปก3นะคะ นี่สีเหลืองสดใสมาก อันนี้รู้สึกว่าเพิ่งออกล่าสุดเมื่อตอนงานหนังสือมีนาไหมที่จัดที่บางซื่ออะ เล่มสีเหลืองสวยมาก เล่ม4กับเล่ม5แล้วก็บล็อกเนี่ยออกมาพร้อมกัน อุ๊ยสีเดียวกับเสื้อเลยอะนะคะ ข้างในก็จะมีนี่ที่คั่นนี่นะคะ ไม่รู้สูหรือเปล่ามีที่คั่นนะคะ ก็เป็นเล่มหนังสืออย่างนี้สีม่วง แล้วก็เล่ม5หวานมาก จริงๆแล้วเราจะต้องแต่งเสื้อผ้าธีมนี้หรือเปล่า มันซูมไหมอยากให้เห็นโอ้มันจับแต่หน้าเรามันซูมไหมคือแบบปกแบบหวานมากนะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์คือเห็นแล้วแบบสวยอะชอบมากนะคะ นี่ก็คือเรื่อง My Five จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนที่ซื้อ box set อะไรมันก็จะมีของแถมนู่นนั่นนี่ของเขานั่นแหละ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แถมมาให้ก็คือเป็นโปสเตอร์นะคะอ้าวโปสเตอร์เราเพิ่งใส่ไปได้แค่เรื่องเดียวเหรอว่าจะเอาแฟ้มโปสเตอร์จะมาโชว์แต่ปรากฏว่าเพิ่งใส่ไปได้แค่ปกเดียวก็คือปกไอ้นี้ ปกอื่นทุกคนไปหาดูเอา เดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่า คือจะบอกว่า5เล่มจบใช่ไหม จอใช้เวลาอ่านสักพักหนึ่งเหมือนกันเพราะแบบอ่านเล่มหนึ่งแล้วก็หยุดไปนะคะแล้วก็เลยมาอ่าน2 3 4 5ต่ออะไรเงี้ยตอนหลังที่แบบเล่ม4เล่ม5มาตอนหลังแล้วนะเพิ่งมาตามอ่านตอนหลังทีนี้ความรู้สึกแรกของการอ่านจบจอก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยเต็มอิ่มสำหรับเราสักเท่าไหร่แต่อันนี้ฟังหูไว้หูแล้วทุกคนไปหารีวิวคนอื่นเพิ่มเติมได้เดี๋ยวจอจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเรื่องมันเป็นอะไรยังไงบ้างน้องนางเอกของเรานะคะชื่อว่าโจเจียอีนะคะจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นข้าราชการอายุน่าจะประมาณ28 29 30ประมาณนี้แหละแล้วจู่ๆเกิดอุบัติเหตุรถชนนะคะก็คือเหมือนแบบตายอะแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ในร่างของคนที่ชื่อโจเจียอีเหมือนกันนะคะแต่โจเจียอีคนนี้เป็นนักต้มตุ๋นแห่งวงการเฟิ่งสุยฉันพูดชื่อเฟิงสุยถูกไหมเฟิงสุยคืออะไรนะคะเฟิงสุยก็เหมือนแบบวงการไสยศาสตร์ฝั่งประเทศจีนนะคะที่แบบว่าอาจจะรวมศาสตร์นู่นนั่นนี่ฮวงจุ้ยโงเ่เฮงอะไรเงี้ยรวมกันเรียกรวมๆใหญ่ๆว่าวงการเฟิงสุยนะคะเหมือนแบบการมาอยู่ของโจเจียอีในตอนนั้นอ่ะมันทำให้วงการเฟิงสุยเนี่ยปั่นป่วนมาก feel แบบว่าเพราะว่าเขาเอาชื่อเสียงของเฟิงสุยไปทำให้มันดูไม่ดีโจเจียอีทำให้วงการเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ตระกูลของท่านหลินเนี่ยตระกูลหลินนะคะเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลมากในวงการเฟิงสุยเนี่ยเขาก็เลยจับโจเจียอีเนี่ยมาจัดการคือเหมือนตอนที่น้องตื่นขึ้นมาครั้งแรกก็คือรู้สึกแบบเจ็บปวดไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งถูกซ้อมมาหมาดๆนะคะแล้วเหมือนแบบฝั่งนั้นก็จะไม่เอาชีวิตเขาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้จู่ๆพระเอกก็เลยสั่งให้หยุดก่อนแล้วก็เหมือนแบบมีการทดสอบกันนิดนึงนะคะว่าเห็นเสาต้นนั้นไหมคือในห้องอ่ะมันจะมีเสาอยู่หลายต้นแล้วก็ถามเหมือนเสาต้นหนึ่งอ่ะถามว่าเสาต้นนั้นอ่ะนายมองเห็นอะไรนายเอกก็เลยเหมือนแบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องถามอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็พูดในสิ่งที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยคนในที่นั้นอ่ะยืนอยู่ไม่เยอะแต่เหมือนประมาณว่าไม่คิดว่านายเอกอ่ะจะเห็นสิ่งที่อยู่ตรงข้างหน้าคือทีแรกทุกคนเข้าใจว่านายเอกอ่ะต้มตุ๋นแล้วก็มองไม่เห็นผีมองไม่เห็นวิญญาณมองไม่เห็นคือไม่มีความสามารถด้านเนี้ยแต่ตอนที่น้องบรรยายออกมาคนก็เลยงงว่าเอ้าทำไมถึงเห็นล่ะอะไรเงี้ย เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่าจู่ๆมันก็มีเสียงดังขึ้นในหัวโจเจียอีนะคะแล้วน้องก็เลยเห็นว่าเป็นอีกาขี่เต่าอยู่ในหัวซึ่งอีกาตัวนี้นะคะน้องน่ารักมากนะคะน้องชื่อว่าจี้ปาตอนแรกนายเอกก็งงว่าทำไมเขาถึงมาเกิดใหม่แล้วทำไมเขาถึงมีจี้ปาอยู่ในหัวแต่เหมือนได้ชีวิตใหม่แล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องมาเกิดในตอนนี้ซึ่งจี้ปาก็ให้คำตอบเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันเพราะเหมือนแบบเขาก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกได้แค่ว่าการมีอยู่ของโจเจียอีอ่ะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชีวิตของพระเอกหรือก็คือท่านหลินนั่นเองนะคะพระเอกของเราพระเอกของเรื่องนะคะชื่อว่าหลินจูสุยหลินจูสุยเนี่ยคือเหมือนแบบเขาเป็นปรมาจารย์แห่งวงการเฟิ่งสุยนะคะเป็นเบอร์หนึ่งของวงการอ่ะแล้วก็เขาจะหลับตาอยู่ตลอดเวลาคนก็เลยเข้าใจว่าเขาตาบอดแต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้ตาบอดนะทุกคน หรือเปล่าวะก็คือเหมือนแบบมันมีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถลืมตาได้ทุกคนก็เลยเข้าใจว่าเขาตาบอดแต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกติทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะทีนี้เหมือนแบบฝั่งพระเอกเนี่ยเขาก็มีลูกศิษย์ชีวิตนี้เขาจะรับลูกศิษย์แค่4คนเขาไม่รับคนเพิ่มแล้วแต่จู่ๆเขาก็รับนางเอกเข้ามาอยู่ที่ บ้านด้วยนะคะ สถานะนายเอกก็เขาก็แบบก้ำกึ่งอะไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นลูกศิษย์ดีไหมหรือจะเรียกว่าเป็นแบบนักโทษขังคุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนก็เรียกร้องมาว่าเอ้ยเนี่ยนายเอกเนี่ยเขาไปทำวงการวุ่นวายนะอะไรเงี้ยช่วยจัดการสักทีเถอะแต่คือตอนเนี้ยเหมือนพระเอกก็รู้ว่าคนที่อยู่ในตัวนายเอกอะไม่ใช่โจเจียอีคนเดิมเขาก็เลยเก็บเอาไว้แล้วเหมือนแบบมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าต้องเก็บคนคนนี้เอาไว้ข้างตัวประมาณนั้นนะคะ ก็เลยทำให้โจเจียอีเนี่ยต้องมาอาศัยอยู่ในบ้านพักของลูกศิษย์ของพระเอก ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เป็นการแบบเล่าความสัมพันธ์สนุกสนานของคนในครอบครัวนะคะ <laughs> หมายถึงว่าของคนที่เป็นลูกศิษย์อะไรเงี้ยระหว่างพระเอกด้วยระหว่างแบบตัวลูกศิษย์ด้วยแล้วก็ตัวนายเอกด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นโทนที่ค่อนข้างสนุกสนานดีคือเหมือนแบบถ้าใครชอบนิยายแนว comedy โบ๊ะบะอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะ ทีนี้คุณซีจือซี่เนี่ยเขาก็จะถนัดเขียนแนวแบบสืบสวนสอบสวนแนวไขคดีนู่นนั่นนี่นะคะ ถ้าแบบว่าชอบแนวแบบไสยศาสตร์นิดนึงอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็แอบสนุกอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าคดีที่ต้องไปไขแต่ละอันน่ะมันก็เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับแบบเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ถ้าอ่านตัวอย่างทดลองอ่านในเว็บที่เขาให้อ่านนะคะ มันก็จะมีถึงตอนที่เป็นคดีเกี่ยวกับไสยศาสตร์ของคนไทย แบบเด็กลูกกรอกอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็แอบหลอนๆดูน่ากลัวหน่อยนะ มีซีนที่แบบอ่านแล้วก็อีอยู่เหมือนกันนะจะจอเกลียดซีนหนึ่งมากเลย มันเป็นซีนแบบ ไข่หนอนอะ เป็นไข่หนอนอะมันก็แบบขนลุกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าซีนนั้นจะอยู่เล่ม2หรือเล่ม3ไม่แน่ใจ แต่แบบเตือนนิดนึงนะ ถ้าใครแบบสยองไข่หนอนแบบจะจอไม่ไหวจริงๆ ด้วยความที่แบบมัน5เล่มอะมันผ่านเรื่องราวมากมายกันมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าในวงการเฟิงสุยเนี่ยเขาก็มีการแบบประกวดแข่งขันนะคะ คัดเลือกกันทุก4ปี feel เหมือนประมาณว่าภายใน4ปีเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยก็จะมาแข่งกันนะคะ ว่าแบบรอบเนี้ยการแข่งรอบเนี้ยสำนักใครจะเจ๋งที่สุดใครจะครองตำแหน่งได้นานที่สุดหรือเหมือนประมาณว่าทดสอบระดับความแข็งแกร่งของแต่ละสำนักกันอะไรเงี้ยเจ้าสำนักแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องเลือกส่งลูกศิษย์ไปแข่ง ปีนี้ที่ไปแข่งนะคะ ก็เป็นนายเอกของเราต้องไปแข่งนายเอกก็แบบอะไรอ่ะไม่เคยเรียนไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยทำไมฉันถึงต้องไปแข่ง แต่ก็ด้วยความที่กลัวพระเอกมากเราก็ต้องทำตามเขาอ่ะคือแบบเขาพูดอะไรก็ต้องเชื่อฟังเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะฆ่าเราเดี๋ยวเขาจะแบบนู่นนั่นนี่เราอะไรเงี้ยนายเอกก็ต้องทำตามที่เขาพูดอ่ะทีนี้ที่บอกว่าเนื้อเรื่องอ่ะมาสนุกนะ สมมติว่าเต็ม10จออาจจะให้สัก7ละกันไอ้3คะแนนที่เหลือมันเป็นเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวจอนะเพราะแบบแต่ละคดีเขาจบแบบไม่เคลียร์ ในที่นี้หมายถึงว่าเหมือนเราอ่ะไปช่วยใครสักคนหนึ่งแล้ว ก็สมมติว่าช่วยแก้ปัญหาได้เท่านี้แล้ว คนคนนั้นจะตัดสินใจยังไงต่อก็ไปคิดกันเอาเอง อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบเป็นการจบคดีแบบปลายเปิดอ่ะซึ่งจะรู้สึกไม่เคลียร์ในความรู้สึกเราเอง เราอ่านแล้วก็จะ คิดสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าอ้าวแล้วตกลงมันยังไงอ้าวแล้วตกลงคนนี้ยังไงต่ออะไรเงี้ยคือเราอยากรู้อะจนจบเรื่องที่จะสงสัยบางอันจะก็ยังไม่รู้คือแต่ว่ามันก็เป็นเทคนิคการเขียนที่ค่อนข้างสนุกมากเลยนะคะอุ้ยช่วงเล่มท้ายๆนะทุกคนดราม่าแบบน้ำตาไหลคือไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะลงเอยแบบนี้จบอะจบ happy นะคะแต่อยากให้ทุกคนไปลองอ่านดูว่าเป็นการจบนิยายที่แบบ จะรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มาก เอาเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจบนิยายเรื่องนี้นะคะ จะบอกว่านิยายเรื่องนี้จบดีมากค่ะ ตอนพิเศษก็ดีมากด้วย จริงๆแล้วเป็นนิยายที่แบบน้ำดีอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะสำหรับไว้อ่านฆ่าเวลาเพลินๆเนื้อเรื่องก็สยองขวัญด้วยนะคะ ขยะแขยงด้วยนะคะแล้วก็แบบว่าลุ้นสนุกกับทุกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยจนเรารู้สึกว่ามีช่วงน่าเบื่อสำหรับเราอะมีช่วงน่าเบื่อแค่ตอนเล่ม2ตอนต้นเล่ม2มันเป็นคดีหนึ่งที่จะจอแบบงงไม่เข้าใจไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบอันนั้นปัดตกไปมันแล้วแต่รสนิยมคนชอบเนาะถ้าสมมติว่าใครอยากอ่านเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปหารีวิวคนอื่นดูเพิ่มเติมด้วยนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาอาจจะเป็นแบบว่าความคิดเห็นส่วนตัวของจอจออะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่านแล้วเรารู้สึกอย่างนี้จริงๆนะคะ ส่วน moment ระหว่างพระนายเนี่ยแรกๆมันก็เขาเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์กันอะจะถือว่าเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ก็ได้มั้งแต่ว่ามันก็มีมากกว่าคนอื่นนิดหน่อย คือหมายถึงว่าอย่างด้วยตัวลูกศิษย์กันเองอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าทำไมท่านหลินถึงแบบเอ็นดูนายเอกจังเลยทำไมท่านหลินถึงสักให้นายเอกทำไมท่านหลินถึงอย่างนี้อย่างนี้นายเอกคือมันก็มีความมากกว่าคนอื่น แต่ว่านายเอกก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์พระเอกอะไรขนาดนั้นคือเหมือนแบบเขาก็เหมือนคนนอกอะเขาเหมือนนักโทษมาโดนคุมขังแต่แบบไม่ได้มีความรู้สึกแบบต่อต้านหรืออะไรขนาดนั้นนะก็นอบน้อมไปด้วยแล้วก็เคารพนับถือไปด้วยเพราะว่า เขาก็หล่อเนอะใช่ไหมเพราะว่าพระเอกหล่อแล้วก็เหมือนแบบดูดีอ่ะแล้วก็ใจดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนางเอกเขาก็เลยเป็นฝ่ายเริ่มชอบพระเอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ส่วนพระเอกเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็แอบรู้สึกดีอยู่นะ แต่แบบว่ามันก็ต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้กระตุ้นความรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยถ้าชอบก็ต้องบอกสิถ้าอยากรักกันก็ต้องพูดสิก็ไปรอดูนะคะว่ามันเป็นยังไงถ้าฉากสารภาพรักคืออลังการงานสร้างมากอยากให้ไปอ่านดูนะคะมันสนุกมากจริงๆสำหรับใครที่อยากอ่านเรื่องนี้นะคะเรื่อง My Five Elements ชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีทั้งหมด5เล่มไม่ต้องรอนะคะไปซื้อตามอ่านกันได้นะคะก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะหน้าปกสวยนะคะเหมาะแก่การเก็บจอก็ชอบนะรู้สึก happy กับนิยายเรื่องนี้นะอ่านจบแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างดี จริงๆมันควรได้อะไรแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าขอฝากนิยายเรื่อง My Five Elements Are Short of You ด้วยนะคะชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้ผลงานของคุณซีจือซี่นะคะแล้วก็ของสำนักพิมพ์ iris หลังๆเนี่ยแต่ละสำนักพิมพ์ก็เริ่มเอาผลงานของนักเขียนคนนี้มากันเยอะมากเลยนะอย่างเช่น เอวายก็เอามาตั้ง2เรื่องใช่ไหมที่อื่นก็มีเอามาอีกนะคะโอ้ย iris ก็มีเหมือนกันนะคะเรื่องกระบี่เหมันในป่าท้อใช่ปะนั่นแหละนะคะผลงานเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะถ้าใครอ่านแล้วชอบแนวนี้นะคะก็ลองไปหาผลงานอื่นของนักเขียนคนนี้อ่านเพิ่มเติมกันก็ได้สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ละค่ะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอวยนิยายวายด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าจะมารีวิวนิยายเรื่องอะไร <laughs> แค่นี้ละค่ะบ๊ายบาย พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะคะสติแตกอีกแล้วแค่นี้นะคะ